สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนครับมาจัดทรงของต้นไม้นะครับ จะมีต้นอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้น จามจุรีนะครับ นี่นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ต้นที่สองนะครับต้นเข็ม ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะเกลือนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ เห็นแล้วนะครับว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ มีใครชอบต้นไหนบ้างนะครับที่ผมได้ทำการตัดแต่งทรงไปนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับเราก็มารอติดตามชมกันครับว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ